สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Genshin Impact ในหัวข้อ วิธีการปั้นทีมให้กับน้อง Fischl ครับผม เมื่อพูดถึงน้อง Fischl เนี่ย เรามีโอกาสจัดทีมได้หลากหลายแบบมากเลยนะ คือเล่นทีมโจมตีกายภาพก็ได้ เล่นทีม combo ธาตุก็ได้ หรือให้น้องเป็นตัวโจมตีธาตุก็ได้เช่นกันครับ น้องเนี่ยยืดหยุ่นมากจัดทีมได้หลายสไตล์เลย แต่ช่วงต้นเกมและต้องการให้น้องเด่น แนะนำเป็นทีมโจมตีกายภาพนะครับ จะทำให้น้องเนี่ยแสดงผลงานได้โดดเด่นที่สุด ทีมที่แนะนำครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้ Fischl เป็นตัวไฟฟ้า 1 ตัว มีแอมเบอร์กับเสียงหลิงเป็นไฟ 2 ตัว แล้วก็มีบาบาร่าครับเป็นน้ำ1ตัว ทำไมเป็น 2 ไฟล่ะ ไม่เล่น 2 ไฟฟ้าเหรอ คือการเล่น 2 ไฟฟ้าครับ มันดีตรงที่ว่า เมื่อเกิด overload ชาร์จไฟฟ้า ปฏิกิริยานำไฟฟ้าพวกนี้ combo ที่เกิดจากธาตุไฟฟ้าเนี่ย จะมีโอกาส 100% ได้อณูธาตุไฟฟ้า 1 อัน มันเหมาะกับทีมที่เน้น combo ธาตุมากกว่า เน้นโจมตีกายภาพครับทำให้เราไม่ใช้ 2 ไฟฟ้านะ การที่เราอยากจะดันให้ Fischl เด่นสุดเนี่ย ต้องเพิ่มพลังโจมตีครับผมเลยใช้เป็น 2 ไฟ เอา Passion of Pyro มาครับ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น 25% ทำให้ทีมนี้เนี่ย ยิงธรรมดาของ Fischl เนี่ย แรงกว่า combo อื่นนั่นเองครับ การ combo พื้นฐานของทีมนี้ทำไม่ยากครับ อันดับแรกเมื่อเจอศัตรูเป้าหมาย ให้ใช้ Fischl ชาร์จยิงจากระยะไกลทำ damage ต่อไปก่อน ซึ่งเรียกว่าต่อก็ไม่ได้หรอกเพราะมันโคตรแรงเลย จากนั้นครับเมื่อศัตรูวิ่งเข้ามาใกล้สักหน่อย ให้ Fischl กดใช้ skill เรียกอีกาไฟฟ้าครับมาช่วยยิง เมื่ออีกาไฟฟ้ายิงศัตรูติดสถานะไฟฟ้าแล้ว ให้เปลี่ยนตัวเป็นเซียงหลิง กดใช้ skill กูโอบา Attack ครับ ซึ่งจะเรียกแพนด้าออกมากินพริกและพ่นไฟใส่ศัตรู แม้ว่าจะมันเขียนว่าแพนด้าในรายละเอียดก็เถอะ แต่ผมดูแล้วยังไงมันก็ทานุกิวะ เอาไว้ต้องพ่นไฟได้แล้วกัน พอแพนด้าพ่นไฟใส่ศัตรูติดสถานะไฟฟ้าอยู่ จะเป็นการ combo ธาตุครับ เป็น overload ทำ damage ขึ้นมา ถ้าเกิดอยากได้ให้ตัวของแพนด้าเนี่ยทำ damage แรงๆนะ ก็ปั้นเสียงหลิงให้เป็นสาย Element Mastery หรือความชำนาญธาตุสูงๆครับ damage ตรงนี้จะแรงมากขึ้น จากนั้นครับ เมื่อศัตรูติดสถานะไฟแล้ว overload อะไรแล้วมันจะเป็นไฟอยู่ ก็เปลี่ยนตัวเป็น Fischl ครับผม ออกมายิงรัวๆแล้วยิงทำ damage ไปเรื่อยๆ พอ cooldown ของอีกาสายฟ้าวนกลับมากดเรียกครับออกมายิงใหม่ จากนั้นครับก็วน loop อีกายิงเปลี่ยนตัวแพนด้าพ่นไฟกลับมาเป็น Fischl ยิงครับผมนี่ครับ combo พื้นฐานง่ายๆของทีมนี้ คอมโบที่ 2 เป็นคอมโบเอาชีวิตรอดครับ เหมาะสำหรับการลง dungeon ยาวๆ หรือเปิดแผนที่นานๆครับผม เนื่องจากว่าทีมเราเนี่ยไม่มีแทงธรรมชาติเลย ทุกตัวโดน damage หนักหมด การมีตัว heal ติดทีมไว้ จะทำให้เล่นได้อย่างสบายใจกว่านะครับ เพราะบาบาร่าเนี่ยเป็นอาหารฉุกเฉินนะผม ไม่ใช่เป็นตัว heal ทำให้ทีมของเราเนี่ยเวลาเลือดลดปุ๊บจะได้มีตัวฟื้นเลือดให้ ไม่ต้องคอยกินอาหารจนหมดตัวครับ เมื่อสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดี ให้เปลี่ยนบาบาร่าออกมา กดใช้ skill Let the Show Begin skill นี้เนี่ยจะเรียกหยดน้ำออกมารอบตัวทำ damage ใส่ศัตรูที่โดน และสร้างสถานะเปียกชุ่มให้กับพวกมันด้วย หยดน้ำพวกนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นโน้ตดนตรี มีความสามารถ 3 อย่าง 1. ฟื้นฟูพลังชีวิตของ unit ที่เราใช้อยู่ อย่างที่ 2 ครับ เมื่อบาบาร่าโจมตีปกติ จะทำการฟื้นฟูเลือดของเพื่อนทั้งหมดในปาร์ตี้ เป็นอัตราส่วนกับพลังชีวิตของบาบาร่า แปลว่ายิ่งบาบาร่าเราใช้ artifact ที่เพิ่มเลือดเยอะเท่าไหร่ครับ การ heal ของบาบาร่าจะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น จากนั้นครับศัตรูรอบตัวเราเนี่ยพอโดนวงแหวนไปจะติดสถานะเปียกชุ่มหรือ wet ผลคือถ้าในการรบของเราตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าอีกาสายฟ้าอยู่จาก skill ของ Fischl หรือมีโกบ้าแพนด้าพ่นไฟของเซียงหลิงอยู่ มันจะเกิดสถานะ combo ท่าทันทีครับผมทำให้เราสามารถต่อ combo ท่าได้อย่างไม่หลุดทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเรา heal จนเป็นที่พอใจแล้ว ก็เปลี่ยนตัวเอาบาบาร่าออกครับ เรียก Fischl ออกมากลับไปวน loop combo หนึ่งต่อพอสถานการณ์ไม่ดีก็เรียกบาบาร่าออกมาครับผมทำ loop combo 2ต่อเพื่อฟื้นฟูเลือดนี่ครับวนไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือทีมอวย Fischl พื้นฐานอย่างง่ายสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่มีตัวละครที่ดีกว่านี้ เช่นดีลักเอามาแทนแอมเบอร์ได้เลยครับเต็มที่ หรือมีตัวธาตุน้ำอย่างโมนา มาแทนตัวของบาบาร่าก็ได้เช่นกันครับ การจัดทีมของเกม Genshin Impact เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างครับ มีตัวอะไรเอามาใส่แทนกัน อาจจะมี combo แปลกๆออกมาอีกก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมพยายามทำทีมที่ใช้ตัวพื้นฐาน ตัวแจกฟรี ตัวการันตี เพื่อที่ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยจะได้ทำตามได้ทุกคน ประสิทธิภาพอาจจะสู้คนที่มีตัวดีๆไม่ได้ แต่เราหวังว่าไอเดียในการทำคลิปนี้ครับ จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถจัดทีมได้สนุกกันทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อน ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไว้ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย